ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับ สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลย
เอาละครับ กิจกรรมที่กำลังจะสิ้นสุดลงนะครับ มีเพียงแค่ สอง กิจกรรมเท่านั้นเอง นั่นก็คือฮาโลวีนก็ต้องไปนะฮาโลวีนก็ต้องไปการผจญภัยของภูต ดำโบราณสิ เอ๊ะ มันอ่านแปลกๆนะ พออ่านจริงๆแล้ว เออ ก็ลูกเต๋านะครับ อันนี้น่าจะเป็นทอยเต๋านะ เออ ทอยเต๋าเนี่ยกำลังจะจบแล้ว ใครยังทอยไม่จบ ใครยังทอยไม่เสร็จนะครับ รีบทอยซะ ที่เป็นลูกเต๋าของ เอ่อ ลูกเต๋าโบราณนะครับ ไอตัว อันเนี้ยมันกำลังจะจบลง แล้วก็พวกใบแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่ง เอ่อ ตัวกุญแจเนี่ยเหมือนจะ แลกเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ผมไม่ชัวร์ แต่ว่าถ้าเอา Play Safe นะ ถ้าเพื่อนๆเอา Play Safe ผมแนะนำให้ไปแลกตลอดนะครับ แบบแลกให้หมดไป ลูกเต๋า เอ่อ ทอยให้หมด กุญแจเอาให้จบนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย นี่เขาบอกว่าหลังจากสิ้นสุดระยะเวลากิจกรรมแล้ว จะสามารถแลก ที่ครอบครองอยู่ได้ที่รูบินที่อยู่ในจัตุรัสคาเบออนนะครับ ก็ ก็ยังแลกได้แหละ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เอา make sure นะครับ ก็คือจะได้สบายใจไม่ต้องมาแบกเกะกะนะ แลกไปเลยนะครับ จะเอาเป็นอะไรสะเก็ดความทรงจำอะไรอย่างนี้ แลกไปเลยนะครับ กิจกรรมสุดท้ายที่จะจบลงก็คือชายจอมแก่นปรากฏตัวนะครับ ที่เอ่อ เราไป เก็บรวบรวมนู่นนี่นั่น ก็จะมีน้องชายปรากฏตัวขึ้นมานะฮะ แล้วก็จะได้รับบัฟได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งน้องกำลังจะไปแล้วนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะ อืม ต้องพูดว่าพรุ่งนี้ตีสี่สิ เออ เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็หมดละ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามา ซึ่งก็ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้ว น่าจะ กิจกรรมช่วงนี้อาจจะจืดๆนะ ผมใช้คำนี้อาจจะจืดไปบ้าง แต่ว่า เดี๋ยว เอ่อ ช่วงปีใหม่นะ ช่วงธันวาอะไรอย่างเงี้ย น่าจะแบบจัดหนักจัดเต็มหลายกิจกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมเติมเงิน น่าจะแบบเบิ่มๆเหมือนกันนะครับ แบบ เติมพันได้ สองพัน เติม สองพัน ได้ สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะมานะ น่าจะกลับมา โอเค เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง ปรับค่าความเสียหายทักษะอาชีพนะครับ เอ่อ ทักษะอาชีพเนี่ย หลายๆอันก็เหมือนจะได้รับการปรับ ที่ดีขึ้นนะครับ กับตัวนี้นะ ความเสียหายทักษะอาชีพ ต่อมาปรับปรุงช่องว่างแห่งความมืดนะครับ เขาบอกว่า เอ่อ จากที่ผมทราบเนี่ย ตัวช่องว่างแห่งความมืดเนี่ยจะเหลือเพียงแค่หกตัวแล้ว นะครับ บอสช่องว่างแห่งความมืดเนี่ย จากที่มีอยู่ สิบสอง ตัว สิบสาม ตัวเนี่ย ที่แบบ โอ้โห วิ่งกันทั้งแมปอะ จะเหลือแค่หกตัว แล้วหกตัวเนี้ยของรางวัลที่ได้มันจะเบิ้ลนะครับ มันจะแบบว่าคูณสองอ่ะ อ่า ใช้คำว่าคูณสองได้แบบดีขึ้น ฉะนั้น ช่องว่างแห่งความมืดก็จะใช้เอ่อเวลาในการเคลียร์น้อยลงในหนึ่งสัปดาห์อย่างเงี้ย สมมติมีบอสหกตัวปุ๊บเพื่อนๆไปตีมันก็ไม่ไกลนะครับ จริงๆจริงๆมีสิบสามตัวไม่แปะไม่ไม่ได้ว่ากันหรอก แต่ขอให้มันอยู่ที่เดียวกันได้ไหม เออปัญหาไม่ได้อยู่ตรงที่ว่า เอ่อบอสมัน มีเยอะหรือมีน้อยนะ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามันไกล เท่านั้นแหละกับบอสช่องว่างแห่งความมืดนะครับ แต่พอมีหกตัว ถ้าหกตัวกระจายอยู่ในคาเพออน เวเลีย ไฮเดล เอ่อ เมเดีย อ่ะยังพอยังพอโอเคนะ ไม่ไปบาเลนเซียนะ ไม่ไปไม่ไปบาเลนเซีย เอาเนี่ยในเขตพวกเนี้ย กาน่าก็ได้ ไอไอไอกิฟฟอนใช่ไหมแล้วก็ เอ่อโรนาลอสใช่ไหมอืมอันนั้นอันนั้นก็ยังพอโอเคนะ เพราะว่ามันเป็นวิ่งไปวิ่งมายังพอโอเค แต่พอมันไปอยู่ในในทะเลทรายอย่างเงี้ย มันไกลไง เออ มันไกลนะครับ แล้วทะเลทรายแบบมันไม่รู้จุดด้วยอ่ะ เดินหาแล้วมันเหนื่อย อืม นะครับ ก็ เขาจะปรับมาเหลือหกตัว อ่า ได้ของมากขึ้นนะ ก็ลองไปรอดูกันนะครับ แสดงค่าคะแนนสมทบเช่าไอเทม เอ้ย อันนี้ดีนะ คือจะบอกเลยว่าเราเช่าไอเทมไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้น่าน่าสนใจนะ เดี๋ยวต้องไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แปลสภาพซออาชินีเฮ้ย อันนี้คืออะไรนะ ผมไม่ได้อัปเดตเลย ซออาชินีนี่มันเป็นของนอนชายปะ อืม แปลสภาพได้เหรอ หมายความว่ายังไง หมายความว่ามันจะดีขึ้นใส่นู่นนี่นั่นได้อย่างนั้นเหรอ เอ่อ ตั้งค่าฟังก์ชัน เรียกพาหนะอัตโนมัติเมื่อสำเร็จ quest อ่า อันนี้ น่าจะแบบว่า ตั้งได้ว่า เอ้ย เราเสร็จ quest แล้วเราจะเรียกม้าไหมนะ เพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ย เออบาง quest เนี่ยพอเราเรียกม้ามาม้ามันเกะกะครับ อยู่ๆมันก็บึ้มขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเกะกะเรานะ ปรับปรุงพื้นที่หินโสโครกหมู่บ้านท่าเรือเอเฟเลีย อืมทำให้น่าจะหินโสโครกน่าจะหายไปหรือเปล่า ปรับปรุงการหมุนของรถม้า อ่า ฟังก์ชัน ลบ เอ่อ ฟังก์ชันลบอาหารแปรธาตุที่สำเร็จล่าสุด เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงต้องลบ ลบฟัง ลบอาหารแปรธาตุที่สำเร็จล่าสุด หมายความว่ายังไง เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ อันนี้ผมไม่ get นะ ผมไม่แบบ คือผมไม่ได้อัปเดตตัว Global Lab เลยนะครับ ก็เลยไม่ทราบว่า อันนี้มันทำมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องไปรอดูพรุ่งนี้เนาะ เออ มันเป็นปัญหายังไงวะ อาหารล่าสุด แปรธาตุล่าสุด อืม นะ ก็ จริงๆ ผมไม่ขออะไรหรอก ไอตัวฟังก์ชันพวกเนี้ย ผมขออย่างเดียวคือปิดเสียงได้ไหม <laughs> ตอนแบบว่าทำอาหารทำแปรธาตุอย่างเงี้ยตอนมันสำเร็จแล้วอ่ะปิดเสียงได้ไหมไม่แบบตึง ตึงตึง <laughs> ไม่มันมันปิดได้ป่าวะหรือมันปิดได้แต่ผมไม่รู้วะเออถ้าใครรู้บอกผมหน่อยแล้วกันนะว่ามันปิดได้หรือเปล่าก็ เรียบร้อยนะครับอัปเดตกับกิจกรรมที่สิ้นสุดลงก็มีเพียงเท่านี้นะครับโดยที่ความน่าสนใจเนี่ยจะมีอยู่สองอัน ด้านบนนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจนั่นก็คือปรับค่าความเสียหายทักษะอาชีพนะแล้วก็ปรับปรุงช่องว่างแห่งความมืดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้ทุกตัวหรือเปล่านะครับถ้าได้ทุกตัวจะดีมากเลยมันจะได้แบบว่าเออแรงๆกันหน่อยนะแล้วก็ปรับปรุงช่องว่างแห่งความมืดอันนี้ก็น่าสนใจนะครับฉะนั้นช่วงนี้ในสัปดาห์นี้นะครับอ่าตอนนี้ไม่ใช่สัปดาห์นี้ตอนนี้นะฮะใครที่ดูคลิปนี้แล้วบอสช่องว่างแห่งความมืดคุณยังเหลืออยู่หลายตัวนะครับผมแนะนำว่าไปเคลียร์ให้หมดนะรีบไปตีให้จบ จะได้เออเคลียร์ไปนะเราก็จะได้ ไปเริ่มต้นใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับอ่าไปเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้สิต้องพูดอย่างนี้เออไปเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้รีบเคลียร์ซะนะครับกับบอสช่องว่างแห่งความมืดนะจ๊ะทุกคนก็ยังไงพรุ่งนี้อัปเดตเอ่อ เจ็ดโมงนะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ จนถึงเก้าโมงนะครับอ่า ปิดปรับปรุงจนถึงเก้าโมง มีอะไรอีกไหมเซิร์ฟเวอร์ปิดถึงเจ็ดโมงอ่าก็ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ อ่าทิ้งท้ายไปนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อไปนะครับเรื่องเอ่อตัวนี้ครับ นี่ โอ้โหเขาบอกว่า หัวใจเบลหกร้อยอันหัวใจกามอสหกร้อยอันนะแล้วก็น้ำตากิเลนหกร้อยอันมันคืออะไรนะเดี๋ยวไปดูกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย